ผมอย่ามากวนผมอย่ามากวนผม ผมสิเล่นของเล่นอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่ามากวนผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอย่าอุ้ย
เขาบอกว่าเอาไปแช่น้ำ
ดูผม
เอาไปลอย
กำลังต่อสู้กับปลาโลมาครับ แตกบ่เนาะแตกแท้แตกแท้แตกแท้แตก แตกแท้เอ้า ต่อสู้กับปลาโลมาครับเอา ดูครับดูครับ
ไอ้ยาบุญ
ดูดู ดู
มันจะแตกโอ้ย
น้ำไม่เชื่อเลยนี่น่ะ
ครับชื่ออะไรครับผม
ดูครับ ดูครับพยายามจะไปเอา
หิวมันก็จะนอนนี่ลูก
ดู
ชอบผมมันเลย
ดู
น่ารัก
ดูดู
โอเค
ดูครับแตกครับครับดูครับกดนะครับ ครับผมเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ วันนี้ของเล่นเยอะครับวันนี้ ดูดู ดูเอาปิกาจูอะไรไปอยู่ตรงนั้น ว้าย ดูครับ แตกแท้ๆต่อเอา ดูอาการเวลาเอา ของเล่นออกนะครับ ดูครับ โมโหครับเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอย่ามากวนผมโอ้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  โอ้โอ้ โอ้อย่ามากวนผมผมสิเล่นของเล่นดูครับ ไปแล้วไปแล้วแล้วดูครับ ดูครับเอาเอา เอา พยายามอย่าเอาของเล่นเข้ามาเล่นครับ ดูครับ ดูครับ เอาเอาเอา อย่ามากวนผมอย่ามากวนผมอย่ามากวนผม ผมสิเล่นของเล่นอุ้ยอุ้ย อุ้ย อย่ามากวนผมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าอย่าอุ้ย อุ้ย ดูครับดูครับ โมโหครับ วิ่งไล่ครับ พักก่อนนะครับพักก่อน เสียงบ่อย พักก่อนครับ พักยกพักยก โมโหครับไม่ให้เล่นของเล่น วิ่งไล่เลยครับผม ครับแล้ว ดูครับ <laughs> ตกใจวิ่งหนีครับ โอ้โห ไหวไม่ไหว ขอบคุณ FC มากๆนะครับ ที่ส่งของเล่นมาให้ เสี่ยมิ่งของเรา เล่นครับ ดีใจสุดๆเลยนะครับ ไปไหนแล้ว ตามมาดูใกล้ก่อน สงสัยจะเหนื่อยครับ เล่นเยอะ ดูครับ สงสัยจะเหนื่อย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว เออ เออ
วิ่ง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 
เออ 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 โอ้ ย้อนครับผม ดูครับ อยากให้เล่นด้วย ย้อน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน ดูครับย้อน ไปเล่นไปเร็วๆ ไป นู่นของเล่นอยู่นู่นไปเร็วๆเร็วๆ ไปเล่น ไปแล้วครับ ไปแล้ว เฮ้ย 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 ดูครับ เล่นเป็นเพื่อนผมหน่อยครับ พ่อเปาเล่นเพื่อนผมหน่อย เอาเล่นเลย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย มันสิแตก โอ้ย มาเรียนดอก มาเรียนดอก เมื่อ เก็บ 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 ไม่ยอมให้เก็บครับ ดูครับ ดูเล่น เฮ้ย โอ้ แตกซะเนาะ ดู เอา เอา เอาครับ ดูครับ มันจะแตกครับ พี่มิ่งครับ ไม่เอา ไม่เอา เอาแล้วครับ ดูครับ เอาแล้ว ดูครับ ดูครับ <laughs> ดูอะไรข้างหลังปิกาจูครับ ดูครับ แป๊ก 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 เว้ย ปิกาจูครับ ไม่เล่น ไม่เล่น มานี่เร็ว มิ่ง มานี่ พอแล้ว มานี่ ดูครับ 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 เล่นอย่างมันเลยครับ ดูครับ ดูปลาโลมาของเราครับ สิเปียแอดลีดแล้วครับ ดูครับ โอ้ยเปียเลียดไปแล้วเอา เอา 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 ดูครับ ดูเล่นอย่างไรคุณแม่เอ้าเห็นนี่อย่างน้อนี่เล่นนี่อย่างนี้คุณแม่ก็เป็นห่วงครับ มายืนดู คุณแม่ก็ยืนดู ลูกก็เล่น ดูครับ ไปกินหญ้าคุณแม่ ไปกินหญ้าปล่อยลูกเล่นอยู่นั่นแหละ คุณแม่ก็ ดูก่อนดูก่อนคุณแม่อยากเล่นด้วยวะ ดูครับเอาเอา เอา ดูครับ เอาเอา ดูครับ โอ้ เดี๋ยวจะมาเอาออกนะครับดูอาการ เราออก ดูครับไม่เอาออกแล้วครับ ไม่เอาออกครับดูครับเอาเอาเอา เอาเอา ดูครับแย่งครับแย่งออกครับไม่ให้เล่นครับ ตามมาแล้วครับ ตามมาแล้วเอ้าเจอกันใหม่ครับ เจอกันใหม่แล้ว
โอ้ยแผลเลยเนี่ย
ดูครับ ได้บอลไปเล่นแล้ว
ตาเป็นแผลเลย
ดูครับ ดูเทคนิคการเตะครับ เตะ ดูดอย่างเดียวครับ ดูครับ ครับผมเฮ้ยเฮ้ย เตะไปแล้ว เตะไปแล้ว ดูครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เตะไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับแมว วิ่งอย่างเดียวครับ พักเหนื่อยกันดู มาแล้วเดินมาอีกแล้ว เฮ้ยอยู่ ส่งเสียงครับเอ้ย กินสับปะรด เพิ่มพลังก่อนครับ อึ๊บ ไปแล้ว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 ไปเสียนั่นน่ะไปเสียนั่นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา ดูมือเล็กๆครับ จะไปเสียนั่นน่ะไปเสียนั่นน่ะ ปอปอจะไม่อยู่กับผมนะอย่ามาอยู่กับผมนะผมอยากกินยา ผมอยากกินนะอย่ามาอยู่กับผมนะ ดูครับ คันครับ แต่ไม่คันเท่าไหร่แล้วครับ เริ่มจะหายคันแล้ว บายบาย FC ก่อนเร็ว บายบายก่อนเร็ว วิ่งเร็ว อย่าลืมเข้ามา กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับผม ฝากความน่ารักไว้ ช่วงสุดท้ายนะครับ คันครับคัน บ๊ายบาย